สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดราศีพฤษภนะครับ ในช่วงเดือนธันวาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามก่อนวาระส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับว่า ดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงเดือนธันวาจะเป็นเช่นไรผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทางให้เป็นทัศนะความรู้ดวงชะตาชีวิต กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีพฤษภนะครับในช่วงวันที่หนึ่งครับ การตั้งดวงคือณวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับดาวที่โคจรสถิตเกี่ยวเนื่องอยู่ในเรือนของภพตนุก็คือว่าเจ้าของดวงชะตาคือดาวจันทร์ครับ ดาวจันทร์สถิตโคจรมาทับกับดาวเดิมที่สถิตอยู่ก่อนก็คือดาวราหูเลขแปดนะครับดาวราหูครับโคจรภพอยู่ในอยู่ในภพของตนุหมายถึงว่าตัวของเจ้าของดวงชะตาณวันที่หนึ่งเป็นดวงที่สว่างสดใสนะครับสว่างราบรื่นหลังจากดาวจันทร์ถ้าไม่โคจรมาตำแหน่งนี้ครับดวงทำให้ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดราศีพฤษภเป็นราศีที่มืดมนนะครับราศีมืดมนพอสมควรการประกอบอาชีพนี้การงานอะไรก็ตามครับจะส่งผลไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อยสุขไม่ค่อยสมหวังนะครับแต่ณวันที่หนึ่งนะครับณวันที่หนึ่งดาวจันทร์โคจรมาทับลัคนาเกิดร่วมกับราหูเป็นดาวคู่ คู่มิตรกันนะครับดาวคู่มิตรนะครับถือว่าคู่สมพงษ์กันฉะนั้นดวงชะตาชีวิตของท่านณวันที่หนึ่งถือว่าเป็นดวงที่สดใสราบรื่นนะครับ มีความสุขในชีวิตวันหนึ่งนะครับดวงชะตาชีวิตครับสุขภาพก็แข็งแรงดีไม่มีปัญหาอะไรครับปกติก็ท่านที่ ดาวจันทร์ไม่ได้ย้ายเข้ามาในตำแหน่งนี้สุขภาพก็ เจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยในช่วงตั้งแต่ดาวราหูโคจรเข้ามามีอุปสรรคกับชีวิตมากพอสมควรนะครับ ความติดขัดเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับเข้ามาในชีวิตของท่านนะครับแต่ดาวจันทร์โคจรเข้ามาทับถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งครับที่ท่านจะมีความโชคดีในชีวิตนะครับ จันทร์ส่องแสงสว่างให้เกิดขึ้นกับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับเรื่องของการเงินครับตนุกระดุมพระภพต่อมาคือกระดุมพระหมายถึงการเงินการทองนะครับในช่วง วันที่หนึ่งนะครับช่วงเดือนธันวาคมดาวภพเจ้าเรือนดาวเจ้าเรือนของภพตนุคือดาวพุธดาวพุธไปเล็งลัคนาเกิดครับอยู่ในตำแหน่งราศีพิจิกครับเล็งลัคนาเกิดท่านอยู่ฉะนั้น ในช่วง นี้นะครับช่วงเดือนธันวาเป็นช่วง ท่านที่ควรจะได้รับผลประโยชน์จากการ จากได้การรับโชคลาภการเงินการทองสภาพคล่องทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นดีนะครับณวันณเดือนธันวาคมนะครับส่งผลให้ท่านมีโชคมีลาภบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาชีวิตของท่านการประกอบอาชีพก็ดีครับการทำธุรกิจร่วมกันก็ดีไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ ก็จะทำให้มีความราบรื่นมีความสำเร็จมีความสมหวังอ่าแล้วแต่ชีวิตครอบครัวความรักก็ราบรื่นสดใสดีไม่มีปัญหาอะไรครับช่วงนี้ครับถือว่าดวงชะตาชีวิตของท่านราบรื่นดีในเดือนธันวาคมนะครับอ่าละพบต่อมาครับ ปัตตนิมรณะสุภกรรมะอาชีพหน้าที่การงานนะครับการประกอบอาชีพหน้าที่การงานก็ส่งผลนะครับดาวเจ้าเรือนของภพกรรมะกุมลัคนาเกิดครับคือดาวราหูครับ โอกาสที่ท่านจะประกอบอาชีพการงานในที่นี้ครับเรียกว่างาน งาน ทั่วๆไปนะครับถ้าท่านอยู่ในหน่วยงานของราชการนะครับมีการโยกย้ายเคลื่อนย้าย ไป ดูเที่ยวดูสถานที่งานทางการงานต่างๆครับหรือว่าโอกาสที่จะท่องเที่ยวมีมากที่สุดนะครับณช่วง เดือนธันวาคมนะครับเดือนธันวาคมหรือมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานให้ท่านนะครับช่วงนี้ครับถือว่าเป็นดวงที่ โชคดีเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานในเดือนธันวาคมนะครับสมาชิกที่เกิดราศีพฤษภนะครับส่วนเรื่องของลาภะโชคลาภครับ เรือนของโชคลาภคือดาวอังคารเลือกโชคลาภณวันที่หนึ่งนะครับณวันที่หนึ่งธันวาคมเกณฑ์มีโชคมีลาภนะครับจันทับลัคนาเกิดมักจะเกิดโชคลาภบังเกิดขึ้นกับตัวของท่านเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ควรที่จะเสี่ยงตัวเลขครับ ก็มีเลขที่เกี่ยวเนื่องกันครับมีสองกับแปดครับแปด สอง สอง แปดครับอีกคู่หนึ่งครับที่เล็งลัคนาเกิดท่านอยู่หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งครับหรือท่านจะนำเลขสี่ตัวครับเลขสองเลขแปดเลขหนึ่งเลขสี่มารวมกันครับสี่ตัวครับหมุนเวียนอยู่ในกลุ่มนี้ครับท่านจะมีโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นกับตัวเลขซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อ่าหนึ่ง สอง แปด แปด สอง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งหรือจะเป็นหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด สี่นะครับ หรือว่าสอง สี่ สี่ สองอยู่ในกลุ่มนี้ครับตัวเลขอยู่ในกลุ่มนี้ท่านจะมีโชคมีลาภลอยบังเกิดขึ้นณวันที่หนึ่งธันวาคมเลยนะครับวันที่หนึ่งธันวาคมตัวเลขมงคลจะบังเกิดขึ้นแก่ท่านนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลโอกาสที่ท่านจะถูกมีมากที่สุดนะครับถ้าท่าน สมาชิกท่านผู้ชมที่ชอบแนวทางการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับก็เตรียมซื้อสลากไว้นะครับสองแปดแปดสองครับเลขที่ เลขตัวนี้ครับคือเป็นเลขที่ เซียนตัวเลขทั้งทั้งหลายก็จะปิดนะครับเป็นตัวเลขปิด ถ้าท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ควรที่จะหาซื้อไวๆนะครับในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับอีกคู่หนึ่งคือหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับก็เป็นส่งผลให้ท่านมีโชคมีลาภลอยบังเกิดขึ้นณวันที่หนึ่งธันวาคมครับ มาดูทักษะวันเกิดประกอบนะครับสมาชิกท่านผู้ชม มาดูทักษะเกิดประกอบนะครับผมก็จะให้ท่านดูทักษะเกิดประกอบนะครับในดวงทักษะดวงครับ ดูกันครับ ทักษะดวงวันเกิดนะครับ มาดูทักษะวันเกิดประกอบท่านที่เกิดใน ตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับอาทิตย์เป็นบริวารนะครับอาทิตย์เป็นบริวารในที่นี้ นะดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งของราศีปัตตนิปัตตนิคู่หุ้นส่วนนะครับคู่หุ้นส่วนคู่สามีคู่ คู่ภรรยาก็ส่งผลได้โชคได้ลาภได้ข้าวได้ของเข้ามานะครับเกณฑ์ท่านจะ ได้ซื้อข้าวของเข้ามาในที่นี้มีโอกาสมากที่สุดนะครับซื้อ ทองใส่ซื้อแหวนใส่มีโอกาสเครื่องประดับนะครับเครื่องประดับใส่มีมากที่สุดนะครับเพราะดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์มะเร็งลัคนาเกิดได้ข้าวได้ของหรือ โชคลาภสัตว์สองเท้าโชคลาภคือได้คู่ครองเข้ามาในช่วงนี้ครับเดือนธันวาคมนะครับท่านที่ไม่มีคู่นะครับท่านที่มีคู่อยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะได้สิ่งข้าวของเข้ามาภายในบ้านนะครับอาจจะว่าจะเป็นเครื่องประดับเครื่องตกแต่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถยนต์นะครับเกณฑ์ที่จะได้ในเดือนธันวาคมมีมากที่สุดนะครับ วันอายุสุขภาพก็ดีครับสุขภาพแข็งแรงดีครับดาวจันทร์คือสุขภาพโคจรทับลัคนาเกิดส่งผลทิศทางในทางที่ดีครับบริวารอายุเดชดาวเดชอำนาจวาสนาชะตาชีวิตวานตนุปัตตนิมรณะสุภกรรมลาภะ ดาวเดชเป็นลาตกเรือนลาภะมีอำนาจมีอำนาจได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์นะครับได้รับตำแหน่งแต่งตั้งหน้าที่ปรับเปลี่ยนระดับหัวหน้างานเกิดขึ้นนะครับ หรือท่านที่อยู่ในหน่วยงานของราชการรัฐวิสาหกิจมีการ ที่จะปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานในเดือนธันวาคมนะครับหรือท่านที่อยู่ในหน่วยงานด้าน บริษัทเอกชนต่างๆก็มีการขยับปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานดีขึ้นครับโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นครับ ในดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงเดือนธันวาคมนะครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับเล็งลัคนาเกิดนี่ครับดาวสีพุธเป็นสีเล็งลัคนาเกิดส่งผลให้ท่านมีความสำเร็จความราบรื่นความสุขความสมหวังในเดือนชะตาในดวงชะตาชีวิตช่วงเดือนธันวาคมท่านที่เกิดราศี ราศีพฤษภวันอาทิตย์นะครับวันอายุเดชสีมูละมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงจากตำแหน่งที่การงานครับเกณฑ์เกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานบังเกิดขึ้นเดือนธันวาคมนะครับ มูละอุตสาหะหน้าที่การงานนี้ครับมนตรีครับดาวราหูเป็นดาวมนตรี มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลทุกสิ่งทุกอย่างดวงท่านนะช่วงเดือนธันวาคมเป็นช่วงที่ราบรื่นที่สุดนะครับมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือส่งผลให้ท่านมีโชคมีลาภบังเกิดขึ้นครับส่วนดาวศุกร์เป็นกาลีไม่ส่งผลกับดวงชะตาชีวิตของท่านณวันที่หนึ่งนะครับนันวิเคราะห์วันที่หนึ่งแต่ในโดยรวมส่วนมากโดยรวมนะครับในช่วงเดือนธันวาคมจะมีความราบรื่นความสุขความสมหวังในชีวิตนะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันต่อไปครับคือวันจันทร์ครับท่านที่เกิดในวันจันทร์จันทร์เป็นบริวาร จันทร์เป็นบริวารในที่นี้ส่งผลมาทับลัคนาเกิดของท่านนะครับบริวารอายุบริวารท่านจะมีโชคมีลาภบริวารมีข้าวมีของเป็นของตัวท่านเองครับอ่าหรือว่าท่านที่ บริวารส่งผลทิศทางดีท่านจะได้รับโชครับลาภข้าวของบังเกิดขึ้นซื้อซื้อข้าวของให้ตัวตนเองนะครับในช่วงเดือนธันวาคมครับอายุสุขภาพครับดาวอังคารเป็นดาวอายุสุขภาพตกเรือนลาภะโชคลาภสุขภาพแข็งแรงดีไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรครับ เดชดาวเดชดาวพุธเป็นดาวเดชเล็งลัคนาเกิดมีอำนาจวาสนาพลังอำนาจโชคชะตาชีวิตเกี่ยวกับการ ในด้าน การทำธุรกิจร่วมหุ้นก็ตามครับช่วงนี้ครับส่งผลทิศทางดีกำไรดีนะครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมครับแม้แต่คู่หุ้นส่วนคู่ครองก็ส่งผลในทางที่ดีครับส่งผลในทางที่ดีอำนาจวาสนาดีครับได้คู่ก็เป็นคนที่ใหญ่โต เรียกว่าได้คู่มีการคู่ปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานที่ดีขึ้นนะครับ วันอายุเดชสีส่วนดาวสีดาวเสาร์เป็นดาวสี ในช่วงต้นเดือนอาจจะไม่มีความราบรื่นครับแต่ช่วงหลังวันที่ วันที่ห้าเป็นต้นไปครับหลังจากวันที่ห้าธันวาเป็นต้นไปดาวเสาร์ขยับย้ายเข้ามาตำแหน่งราศีมังกรดาวสีมีความสุขมีความสำเร็จมีความราบรื่นมีความสมหวังในชีวิตดีขึ้นนะครับวันอายุเดชสีมูละเกณฑ์มูละไม่มีการโยกย้ายไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าความสุขมั่นคงอยู่แล้วครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะในที่การงานดีครับหน้าที่การงานดีดาวมนตรีดาวศุกร์เป็นดาวมนตรีช่วงนี้นะครับดาวมนตรีเป็นอริดาวมนตรีเป็นอริที่พึ่งที่อาศัยก็ในช่วงนี้ขาดคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่าณช่วงเดือนธันวาคมนะครับส่วนดาวกาลีกินีเล็งลัคนาเกิดครับดาวกาลีเล็งลัคนาเกิดในที่นี้นะครับ ได้ข้าวได้ของเข้ามาในชีวิตก็จะเป็นของ ที่มีตำหนินะครับถ้าได้คู่ครองก็ได้คู่ครองที่ผ่านการสมรสมาก่อนนะครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมในช่วงเดือนธันวาคมนะครับในช่วงเดือนธันวาคมส่งผลโดยทั่วไปโดยรวมก็ส่งว่าดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดในวันจันทร์ก็ถือว่าดีนะครับดีในช่วงเดือนธันวาคมครับและวันต่อไปคือวันอังคารครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันอังคารอังคารบริวารเป็นบริวารตกเรือนลาภะโชคลาภบังเกิดขึ้นได้ข้าวได้ของสิ่งต้องสิ่งของต้องพึงพอใจในช่วงเดือนธันวาคมนะครับวันอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาครับเดชดาวเดชดาวเสาร์ในช่วงณวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าดาวเดชเสียอยู่ หวัง หวังอำนาจในการงานหรือว่าระดับเลื่อนระดับเป็นการงานอาจจะไม่ส่งผลกับท่านนะครับแต่หลังจากวันที่ห้าเป็นต้นไปดวงชะตาชีวิตของท่านจะราบรื่นดีนะครับ วันอายุเดชสีดาวสี ตกเรือนสุภาพพฤหัสเป็นสีตกสุภาพมีความสุขมีความสมบูรณ์ในดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับช่วงนี้ครับมูละดาวมูละคือหลักทรัพย์หลักฐานได้เข้าได้ของ สิ่งที่ท่านปรารถนาในช่วงนี้นะครับดาวราหูเป็นดาวมูละเป็นดาวอุตสาหะ ดาวอุตสาหะในที่นี้ก็ส่งผลทิศทางในที่ดีครับดาวอุตสาหะจรดาวอุตสาหะจรคือดาวศุกร์จรเป็นดาวอริครับช่วงนี้นะครับเกิดความเบื่อหน่ายเกิดความท้อแท้ เกิดความอ่าเกิดเบื่อหน่าย หรือว่าความอุตสาหะวิริยะน้อยนั่นเองครับส่วนดาวมนตรี อาทิตย์เป็นดาวมนตรีเล็งลัคนาเกิดนะครับมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลครับส่วนเรื่องกาลีทับลัคนาเกิดจันทร์เป็นกาลิกินี จันทร์เป็นกาลิกินีทับลัคนาเกิดส่องแสงสว่างเรียกว่าจันทร์มืดจันทร์บอดจันทร์ดับสนิทนะวันที่หนึ่งธันวาคมการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไม่ดีครับท่านสมาชิกที่เกิดในวันอังคารครับควรที่จะงดการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดวงชะตาชีวิตของท่านมันอับแสงณวันนั้นครับไม่ดีครับฉะนั้นท่านที่เกิดในวันอังคารก็ควรเลี่ยงไปนะครับสิ่งทุกอย่างให้มันดีเรื่องหน้าที่การงานความเป็นอยู่ดีการเงินการทองสภาพคล่องดีก็มีก็ถือว่าดวงชะตาชีวิตของท่านก็ราบรื่นมีความสุขในช่วงเดือนธันวานะครับวันต่อไปครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับพุธกลางวันพุธเป็นบริวาร บริวารเล็งลัคนาเกิดนะครับบริวารเล็งลัคนาเกิดตกเรือนของปัตตนิคู่หุ้นส่วน มีโอกาสที่จะได้ข้าวได้ของได้หลักทรัพย์นะครับได้ข้าวได้ของได้หลักทรัพย์เหลือซื้อข้าวซื้อของเข้าบ้านนะครับซื้อ ของเข้าบ้านโอกาสที่จะซื้อเครื่องประดับประดาเครื่องเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านมีมากที่สุดนะครับในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธครับบริวารอายุสุขภาพก็ดีครับในช่วงต้นเดือนสุขภาพมีปัญหาครับสุขภาพไม่ดีแต่หลังจากวันที่ห้าเป็นต้นไปสุขภาพดีขึ้นนะครับวันอายุเดชดาวเดชก็ดีส่งผลดีครับดาวสีดาวราหูเป็นดาวสีทับลัคนาเกิดทับลัคนาเกิดมีโชคมีลาภในช่วงวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ วันอายุเดชศรีมูละ อุตสาหะมนตรีนะครับอุตสาหะในที่การงานดีครับมีปัญหาครับอุตสาหะในที่การงานดีส่วนดาวมนตรีดาวจันทร์เป็นดาวมนตรีอยู่ในตำแหน่งของทัพลัคนาเกิดมีคนมาทำก้ำจนช่วยเหลือเกื้อกูลโชคลาภบังเกิดขึ้นอุตสาหะวิริยะฉะนั้นตัวเลขเด่นของท่านนะครับท่านสมาชิกที่เกิด ในวันพุธนะครับควรที่จะเสี่ยงนะครับเลขมงคลครับเพราะว่าดาวอังคารตกเรือนลาภะก็จริงครับตกเรือนลาภะก็จริงแต่ดาวดวงใหญ่ให้คุณมากมีกว่าครับดาวจันทร์ดาวราหู ตัวเลขมงคลควรจะเป็นที่สองแปดแปดสองครับเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับท่านที่เกิดในวันพุธครับวันต่อไปครับคือวันเสาร์ครับเสาร์เป็นบริวาร บริวารอยู่ในตำแหน่งของตกมรณะครับณช่วงนี้ดาวบริวารตกมรณะเสียทรัพย์เสียข้าวเสียของเสียเงินเสียทองนะครับช่วงนี้การหวังสิ่งใดก็ตามไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อยสุขไม่ค่อยสมหวังเท่าที่ควรนะครับแต่หลังวันที่ห้าไปนะครับหลังวันที่ห้าดาวเสาร์ย้ายครับดาวเสาร์ย้ายไปยืนตำแหน่งของเรือนสุภะก็จะส่งผลให้ดวงชะตาชีวิตมีความสุขมีความราบรื่นมีความสมหวังในชีวิตนะครับบริวารอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาครับเดชดาวเดชพลังอำนาจวาสนาดวงชะตาชีวิตดาวเดชคือดาวราหูทับลัคนาเกิดมีอำนาจ ปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานดีขึ้นครับดาวสีส่วนดาวสีคือดาวศุกร์ครับตกเรือนอริดาวสีก็อาจจะ เรื่องการเงินการทองสภาพคล่องอาจจะมีปัญหาอยู่ในช่วง ในช่วงต้นเดือนครับถ้ากลางเดือนไปก็จะส่งผลทิศทางดีขึ้นนะครับดาวสีวานอายุเดชสีมูละดาวมูละได้หลักทรัพย์หลักฐานได้ข้าวได้ของเข้ามานะครับในช่วงนี้ครับ มูละอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับมนตรีดาวมนตรีคนมาทำความจนมีโชคมีลาภ ได้รับความหมดทำคำจนที่เหลือก็กูลส่งบทที่ตั้งดีขึ้นนะครับ ส่วนดาวกาลกินีดาวพุธดาวพุธเป็นกาลกินีตกคู่ส่วนถ้าได้ของก็ได้ของที่มีตำหนิเข้าบ้านนะครับซื้อข้าวซื้อของต้องดูให้ดีครับช่วงนี้ครับเพราะว่าโอกาสท่านที่จะซื้อข้าวซื้อของเป็นของมือสองมีมากที่สุดครับเช่นเดียวกันครับถ้าได้คู่ครองก็ได้คู่ครองที่ผ่านการจดทะเบียนสมรสมาแล้วครับก็ต้องดูให้ดีครับถ้าสมาชิกบางคนบางท่านในชอบในสิ่งที่ของใหม่ๆดีๆนะครับซื้อข้าวซื้อของได้ของใหม่แต่ว่ามันมีตำหนิมีปัญหาณช่วงนี้นะครับต้องระวังนะครับโดยรวมโดยทั่วไปถือว่าส่งผลดีครับดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ วันต่อไปครับคือวันพฤหัสนะครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันพฤหัสราศี พฤษภนะครับราศีพฤษภพฤหัสเป็นบริวารบริวารตกเรือนสุภะถือว่าโชคลาภบังเกิดขึ้นท่านได้ข้าวได้ของได้ที่อยู่ที่อาศัยดีสุขสบายดีครับวันอายุสุขภาพดีครับมีปัญหาครับเดชดาวเดชดาวศุกร์คือเดชเดชคือสุขนะครับตกเรือนอริฉะนั้นอำนาจวาสนาช่วงนี้อาจจะไม่ดีตำแหน่งที่การงานอาจจะไม่ดีครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีเนี่ยดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์ยศถาบรรดาศักดิ์ก็มีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานดีขึ้นแต่ช่วงหลังกลางเดือนธันวาคมไปนะครับจะส่งผลทิศทางที่ดีครับวัน อายุเดชสีมูละนิละโชคลาภอุตสาหะ มนตรีกาลีนะครับอุตสาหะดีครับมนตรีดีคนมาทำความจุนนะครับคนมาทำความจุน ช่วยเหลือก็ควรส่งผลทิศทางให้ท่านมีความทำอะไรก็ตามนะครับช่วงนี้มีความสำเร็จมีความได้ดังสมใจนึกของท่านนะครับในช่วงเดือนธันวาคมท่านสมาชิกที่เกิดในวันพฤหัสนะครับวันต่อไปครับคือวันราหูพุธกลางคืนครับพุธกลางคืนราหูเป็นบริวารทับลัคนาเกิดในโชคมีลาภบังเกิดขึ้นกับตัวของท่านนะครับวันอายุสุขภาพอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรครับในช่วงต้นเดือนครับสุขภาพไม่ดีมีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยครับ วันอายุเดชนะครับดาวเดชดาวอาทิตย์เป็นเดชเล็งลัคนาเกิดตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้นนะครับมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานดีขึ้นวันอายุเดชสีส่วนดาวสีเนี่ยโคจรทับลัคนาเกิดจันทร์เป็นสีมีโชคมีลาภบังเกิดขึ้นมีความสำเร็จมีความสมหวังนะครับ วันอายุเดชสีมูละมูละอุตสาหะ มนตรีกาลีอุตสาหะในที่นี้มูละ มูละในที่นี้ดาวจันทร์ดาวอังคารเป็นดาวมูละตกเรือนลาภะมีโชคลาภได้เข้าได้ของนะครับซื้อข้าวซื้อของเข้าบ้านครับอุตสาหะในที่การงานดีครับอุตสาหะในที่นี้ วานอายุเดชศรีมูละอุตสาหะดาวจะพุธเป็นอุตสาหะเล็งลัคนาเกิดของท่าน อุตสาหะในที่มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานที่ดีขึ้นนะครับมนตรีส่วนดาวมนตรีดาวเสาร์เป็นดาวมนตรีนะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้า ธันวาคมอาจจะไม่ดีครับหลังจากวันที่ห้าเป็นต้นไปดาวมนตรีย้ายครับอยู่ในตำแหน่งของเรือนสุภะมีครับกับพฤหัสก็ถือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ประจำความจุนช่วยเหลือเกื้อกูลส่งผลให้ท่าน มีความราบรื่นมีความสมบูรณ์ ในเรื่องของความเป็นอยู่ในเดือนธันวาคมนะครับส่วนดาวกาลิกินีดาวพฤหัสเป็นดาวกาลีครับดาวกาลีมีผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่ถูกชะตากับผู้หลักผู้ใหญ่บางคนบางท่านนะครับมีตำหนิติติงขึ้นมานะครับก็ต้องระวังนะครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในราศีพฤษภวันพุธกลางคืนนะครับก็ถือว่ามีความดีมากกว่าความไม่ดีสุขสบายมากกว่าไม่สุขสบายครับโชคลาภดีนะครับในช่วงเดือนธันวาคมครับวันต่อไปครับคือวันศุกร์ครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์ศุกร์เป็นบริวาร บริวารเป็นอริช่วงนี้ครับเสียทรัพย์เสียข้าวเสียของเสียเงินเสียทองครับวันอายุสุขภาพดีครับ อายุดาวอาทิตย์เป็นดาวอายุสุขภาพดีไม่มีปัญหาอะไรครับอายุเดชดาวเดชจันทร์เป็นเดชทับลัคนาเกิดอำนาจวาสนาดีนะครับตรงนี้ครับดาวสี ตกเรือนลาภะโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับลาภลอยครับวันอายุเดชสีมูละได้หลักทรัพย์หลักฐานได้ข้าวได้ของนะครับตกเรือนของปัตตนิพันธุโอกาสที่จะซื้อข้าวซื้อของสิ่งที่ท่านปรารถนาครับอาจจะเป็นที่อยู่ที่อาศัยบ้านซื้อรถมีโอกาสที่เป็นเป็นไปได้มากที่สุดหรือว่าซื้อเครื่องประดับเครื่องเฟอร์นิเจอร์เป็นไปได้มากที่สุดนะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานครับหน้าที่การงานก็ส่งผลทิศทางดีต้องหลังวันที่ห้าธันวาคมครับอุตสาหะดีราบรื่นดีส่งผลต่อหน้าที่การงานดีครับอุตสาหะมนตรี ดาวมนตรีครับตกเรือนสุภาพผู้หลักผู้ใหญ่ประทำคำจนที่เหลือเกินให้ที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าให้โชคให้ลาภซื้อที่ซื้อทางซื้อบ้านซื้อหรือซื้ออสังหาริมทรัพย์ให้นะครับณช่วงเดือนธันวาคมเกณฑ์จะได้ครับได้รับโชคได้รับโชคก้อนใหญ่นะครับ วันอายุเดชศรีมุละอุตสาหมนตรีส่วนดาวกาลิกินีครับดาวกาลิกินีดาวราหูเป็นดาวกาลีทับลัคนาเกิดต้องระวังให้ดีนะครับถูกใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องถูกกลั่นแกล้งนะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับดีก็ดีไม่เต็มที่ครับดีก็ดีไม่เต็มที่ในที่นี้หมายถึงว่า ท่านได้ดีนะวันนี้วันหน้าเดือนต่อไปท่านจะไม่ดีครับดาวราหูเป็นดาวกาลีคนที่จ้องคิดทำร้ายจ้องจับผิดจ้อง ที่จะทรยศหักหลังท่านมีครับ ท่านไปอย่าไปทำ หลักการคำสัญญาประกันอะไรให้ใครนะครับมีปัญหาถูกต้มถูกโกงถูกหลอกถูกทรยศถูกหักหลังแน่นอนนะครับณเดือนธันวาคมต้องระวังไว้นะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับโดยทั่วไปก็ถือว่าดีครับในคนที่เกิดวันศุกร์ทั่วไปในเดือนธันวาคมนี้ว่าติดตามระวังมาครับต้องระวังเรื่องเดียวครับคนคิดร้ายคิดไม่ดีกับตัวท่านเองนะครับณช่วงเดือนธันวาคมนี่เป็นการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดราศีพฤษภ นะครับราศีเดือนพฤษภาคมในเดือนธันวาคมครับดวงชะตาชีวิตของคนแต่ละคนแต่ละท่านในแต่ละวันอาจจะดีไม่เหมือนกันครับสมาชิกวันที่เกิดในวันดีก็ก็ถือว่าเป็นดวงชะตาชีวิตของท่านจะโชคดีในวันนั้นครับในเดือนนั้นครับส่วนท่านที่ วันเกิดที่วิเคราะห์วิจารณ์แล้วตำแหน่งดวงชะตาชีวิตไม่ดีไม่ราบรื่นท่านก็ จะได้ไปท้อแท้ครับการประกอบอาชีพการที่การงานทุกคนทุกท่านจะมีความ ดีทุกเรื่องทุกอย่างก็เป็นไปไม่ได้ครับจะไม่มีความไม่ดีทุกเรื่องทุกอย่างก็เป็นไม่ได้ครับมีทั้งดีทั้งไม่ดีคละเคล้าประปนกันไปนะครับในช่วงตำแหน่งเดือนวันดีก็จะส่งผลดีนะครับช่วงตำแหน่งว่าก็เหมือนโชคลาภนะครับจะถูกทุกคนก็เป็นไปไม่ได้ครับการวิเคราะห์โชคลาภนะครับส่วนตัวเลขนะครับ ส่วนตัวเลขมงคลนะครับที่ผมย้ำนักย้ำหนาว่าในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเลขมงคลนำโชคของท่านควรที่จะเป็นสองแปดแปดสองครับ แล้วก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งอีกคู่หนึ่งครับหรือนำเลขสี่ตัวครับเลขสองเลขแปดเลขหนึ่งเลขสี่มารวมกลุ่มในกลุ่มนี้โอกาสที่ท่านจะมีโชคมีลาภถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวก็โอกาสเป็นไปได้มากที่สุดนะครับนี่เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดราศีพฤษภนะครับทั้งแปดวันครับที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์มาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตการดำรงชีวิตของท่านในช่วงเดือนธันวาคมนะครับขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตที่ผมได้วิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทางทัศนะความรู้เรื่องดวงชะตาชีวิตในแต่ละเดือนแต่ละเดือนก็ฝากกดติดตามด้วยครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตให้ท่านได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อๆไปในเดือนต่อๆไปและราศีต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านทุกคน โชคดีทุกท่านนะครับตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเดือนธันวาคมเป็นวาระ เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะผ่านพ้นไปขอให้ท่านทุกท่านมีความสุขมีความสมหวังมีความราบรื่นมีความสุขแฮปปี้ทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ